สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับต้อนรับพี่รับน้องเข้าสู่ช่องผู้สาโศกโนครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องเฮามาเฮ็ดเมนู ลาบหมูนะครับพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา รับชมคลิปครับขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกๆการติดตามครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดลาบหมูแบบบ้านๆครับพี่น้อง ทำกินเองได้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับอุปกรณ์นะครับแล้วก็ เครื่องปรุงเฮาก็มีนำกันหลายอันหลายแนวครับพี่น้อง ก็ตามที่จัดเรียงไว้นะครับพี่น้องเนาะนะครับบ่ว่าสิเป็น อ่า พริกข้าวคั่วนะครับ ต้นหอมกระเทียมครับพี่น้องนะครับน้ำปลา ผงชูรสแล้วก็หลายอันหลายแนวครับเอาละครับพี่น้องบัดนี้นะครับเฮาสิพาพี่น้องเฮามาทำการปรุงได้เลยครับหลังจากที่เฮานะครับหั่นหมูเป็นชิ้นมาแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็ทำการลวนเรียบร้อยแล้วครับ เอาพักไว้ สักพักหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะนะครับให้หมูเย็นนะครับพี่น้องวันนี้ก็ใส่พริกลงไปครับพี่น้องพริกแล้วก็กระเทียมที่เฮาเตรียมหั่นไว้นะครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วไปนะครับพี่น้องข้าวคั่วเฮาเป็นข้าวคั่วที่ตำขึ้นมาเองนะครับก็สิมี ความหอมในตัวนะครับตำขึ้นมาเองใหม่ๆครับพี่น้อง แล้วก็สิมีพริกป่นนะครับพริกป่นแล้วก็ใส่ไปพอสมควรครับ มาถึงแนวขาดบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับผงชูรสนะครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับนะครับพี่น้อง แล้วก็สิเป็นน้ำปลาครับ ใส่ลงไปหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาเสร็จแล้วครับพี่น้องเฮาก็สิใส่ มะนาวสดนะครับที่เฮาหั่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับพี่น้อง ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับเนาะ อ่าผู้สาสิเลือกใส่ประมาณส่ำนี้ครับพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับเฮาก็สิมาคนแล้วก็คลุกเคล้าเข้าหากันครับพี่น้องครับ เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องทำง่ายๆแล้วก็ หากินได้ บ่เบื่อเลยนะครับพี่น้องสำหรับลาบหมูนะครับ คนจนกว่าเครื่องปรุงสิเข้ากันครับพี่น้อง หาแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็สิใส่ต้นหอมผักชีนะครับที่เราหั่นไว้ครับพี่น้อง ใส่ลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นะครับคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จนะครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องสีสันก็สิออกมาเป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะขอบคุณพี่น้องครับนะครับบัดที่นี้เฮาสิมาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง นะครับเตรียมถาดมานะครับแล้วก็ ใส่จานครับพี่น้อง จัดผักนะครับเอาจัดเอาผักมาจัดใส่ด้วยนะครับก็สิเป็นแตงกวาครับมื้อนี้เฮาได้เป็นแตงกวาเนาะนะครับมาเป็นผักกับผักแกมครับพี่น้อง แล้วก็สิเป็นใบโหระพานะครับ ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับมีลาบก็ต้องมีใบโหระพามีแตงกวาครับครับพี่น้องบัดนี้เทลงได้เลยครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังแรงใจครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับสำหรับมื้อนี้น้องไซลาผู้สาลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีสวัสดีครับ